เก็บพลูให้แม่ นี่มันมาพันอยู่กับต้น เราพอดีเราจะมาเก็บใบ ไปขี้เหล็กเอาไปหมัก พอดีแม่บอกให้เก็บพลูให้ด้วย ก็เลยถ่ายซะหน่อยนึง มันพันอยู่กับต้น ขี้เหล็กไง แล้วก็ย่านาง เห็นย่านางไหมย่านางงามดีนะ ย่านางนี่ตัดกิ่งปักชำติด ติดดีด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บใบย่านาง ใบย่านางเข้าไปคั้นกิน ดูแลสุขภาพ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดชะพลูออก เพราะว่าเขาบัง บังพลูแม่เห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยพลูแม่กำลังจะเลื้อยขึ้นไปนะเนี่ย แต่ทีนี้มาเจอชะพลูอ่ะ ต้องแยกให้ออกระหว่างชะพลูกับพลูกินหมากนะจ๊ะทุกคน นี่นี่นี่ นี่ ของแม่เนี่ยจะเลื้อย เดี๋ยวก่อนนี่นี่เริ่ม เริ่มเลื้อยละเริ่ม เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดเอาชะพลูออกไปก่อน เยอะ บังแสงไง บังแสง ไหน นี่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  ของแม่นี่เห็นไหมโอ้ยมันอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวกัน นี่ นี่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  เลื้อยพันอยู่กับต้นยอ มีอีกปะเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวจะต้องจัดระเบียบตัวหน่อย โอ้โห อันนี้มันบังอยู่หมดเลย เดี๋ยวเก็บชะอมไปผัดไข่ให้แม่ด้วย ผัดใส่ไข่ แม่นั่งอยู่อะนั่งอยู่ เอาไปแค่นี้ก่อน <coughs> ลมแรงยังไม่ได้เก็บใบมงใบไม้ เสื้อผงเสื้อผ้า อ่ะ
ตกมันเยอะตกตกแบบตก
เออ อ่ะ เก็บก่อน เฮ
หลัง้มันไม่มีอ่ะ
ฮะ ฝั่งนู้นไม่ค่อยมี
เนี่ยบนหัวนอนแม่ไม่มีอ่ะ
ไม่ค่อยมี ไปละ แค่นี้นะ